มาว่าทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยสำนักงานวัฒนธรรมแห่งชาติก็ได้มีกิจกรรมนะครับเป็นมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติครับท่านผู้ว่า
ใช่ครับทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย ภายใต้ภาคใต้นะครับภายใต้แนวคิดสานศิลป์แดนดินใต้เทิดไท้องค์ราชัน ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับระหว่างที่ 26 ถึง 30 กรกฎาคมนี้นะครับเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เพื่อเป็นการสร้างรายได้ส่งเสริมสนับสนุนภูมิปัญญาพื้นบ้าน ในพื้นที่นะครับได้นำเสนอคุณค่าของงานศิลปะวัฒนธรรมของไทย ต่างๆนะครับ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม และก็เพื่อที่จะฟื้นฟูเยียวยาศิลปินพื้นบ้านทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ หลังจากผ่านพ้นสถานการณ์โควิด -19 มา
ครับ
และเพื่อเพิ่มบทบาทของหน่วยงานวัฒนธรรมในพื้นที่ในการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ และท้องถิ่นให้เป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวางนะครับ กิจกรรมหลักๆก็คือเราได้นำเอาการแสดงศิลปะวัฒนธรรมทั้งระดับชาตินะครับและก็การแสดงที่โดดเด่นของทุกจังหวัดในภาคใต้
ครับ
แล้วก็ตลอดจนสินค้าผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น ต่างๆนะครับสินค้า GI จากทั่วภาคใต้ มาจัดแสดงให้พี่น้องประชาชนชาวสุราษฎร์ธานีและใกล้เคียงนะครับได้ชมชิมช็อปนะครับ ต่างๆนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับในช่วงระหว่างที่ 26 ถึง 30 กรกฎาคมนี้ครับผม
ครับผมก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ก็เราก็จะมีกำหนดการจัดงานนะครับที่บริเวณหน้าศาลากลางคราวนี้ในพื้นที่งานเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
ก็จะมีการจัดกิจกรรมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเกี่ยวกับพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจที่สำคัญ และก็นิทรรศการศิลปะร่วมสมัย
อืม
การแสดงทางวัฒนธรรมการแสดงมวยไชยาการแสดงวัฒนธรรมจาก
ครับ อืม
14 จังหวัดภาคใต้
ครับ
หมุนเวียนการแสดงกันทุกวันนะครับ น้องๆนักเรียนเยาวชนต่างๆ ก็ได้มีการแสดงด้วยนะครับ การแสดงของ ศูนย์สังคีตสัญจรนะครับ โดยกองการสังคีตของกรมศิลปากรนะครับกับการแสดงของศิลปินในภาคใต้ กิจกรรมเดินแบบผ้าไทย 14 จังหวัดภาคใต้นะครับ ที่นำผ้าไทยเอกลักษณ์จากทั่วภาคใต้มาเดินแบบกว่า100 ชุดนะครับ
ครับ
การเสวนาทางวิชาการโดยกรมศิลปากร การออกร้านศิลปะ วัฒนธรรมผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ อาหารพื้นถิ่น 14 จังหวัดภาคใต้ตลอดงาน มหกรรมจำหน่ายสินค้าธงฟ้าอาหารทะเล สินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมตลอดงานครับผม
ครับผม
ก็เชิญชวนทุกท่านได้มาเยี่ยมชมงาน แล้วก็ได้ มี ความสุขนะครับ แล้วก็รวมทั้งได้ ร่วมกันเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยครับ